มานี่ โกกูอยู่ไหนวะ อ๋อ นี่ไง อยู่ตรงนี้ นี่ไง โอเค ได้ตังค์มาแล้ว ไปเปิดกาชาเกลือ เปิด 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 ครั้งแรกฟรี ครั้งแรกฟรี กดใครเนี่ย หรือเปล่า ได้ อายาโนะ แป้งไต อย่างเกลือเลย อีที่ อ่า อีกรอบ รอบที่สอง <laughs> มีฟ้าเลมิเลียอยู่ ขอฟ้าหรือเลมิเลียก็ได้พอ แล้วกูไปกดชื่อใครอีกเนี่ย มีเดทโนนะเขียนแม่งไงเหี้ย มึงจะซ้ำไปอีกมะ เปิด ได้ มึงอีกแล้ว ตัวที่สามมานะ <laughs> ต่อมาอีกรอบ เปิด <laughs> ตัวที่สี่ตัวเกลือเกลือเลยสัตว์กูไม่อยากได้ ไม่อยากได้โว้ย เอาอีกรอบ ขอฟาเรนไม่เลียหน่อยเถอะ เฮ้ย มึงอีกแล้ว สัตว์ ไอสันขวาเนย ตัวที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้ เกลืออีกแล้ว กูเกลียดมึงจริงๆเลย กูเกลียดมึงอีเหี้ย เปิดอีก <gasps> ได้ฟลาน Scarlet Sister คราวนี้เอาอะไรมิเลียบ้าง ไอยาโนะเหรอ คนไทยอย่างเกลือเลย เกลือจะจัด อายาโนะ ไม่ยังเกลือเลย มา เปิด ปรับปรำปรำปรำตัวอะไรวะ อืม เปิด มา เรมิเลีย เรมิเลีย มึงอีกแล้ว ไปตายซะ ตัวที่สี่ห้าหกเจ็ดตัวยังเกลือแล้ว เปิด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  ไอ้ฟวย เปิดอีก เปิดอีก ได้ มึงอีกแล้ว เปิดอีกเรื่อยๆ หมดแล้วไปดีต่อไป ไอดีที่สามนะเออไอดีแรกไม่ได้อัดลบไปแล้ว ซูมไปซูมไปได้ ถ้าไม่กดข้ามมันอย่างไร เปรมอายานุ ย้อมแมว เปิดอีก เปิดอีกเปิดไป เย็ด ไม่เปิดสีข้างไงวะ เปิดลาย สามไม่จำเป็นเลยเฮี้ยงเกลือ ไอ้ผลัดผัก อีกตัว เปิดไป โอเค ได้ แต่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 รุ่นพี่ จะ ยันเดเลสมาริเตอร์ย้อมแมว ไอซีตัวเนี้ยมาจากเรื่องยันเดเลสมาริเตอร์ส่วนตัวนี้สองตัวนี้มาจากเรื่องเดียวส่วนสองตัวนี้ก็มาจากทงโฮ <laughs> รุ่นพี่ย้อมแมว เปิดอีกโอเค กิฟแม่ง ยอมไปรุ่นพี่ย้อมแมว โอกาส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะได้พ่องไต ได้ นี่ก็นี่ก็นี่นี่คืออะไรวะ ช่างแม่ง ไอตัวนี้ยังไม่ได้ ยังไม่ได้ แต่ก็ไม่อยากได้เช่นกัน ยังได้เลยไม่เลยอะ ต่อมา จากเซตทั้งคู่เลย อายาโนะ จากเดยันเดเรสมอนิเตอร์เวอร์ชันปกติ เวอร์ชันย้อมแมวจะผมเหลืองอะไรนะ อันนี้ผมน้ำตาล โอเค เปิด <laughs> อายาโนะอีกตัวหนึ่งแล้วเฮีย ไปดิ เดี๋ยว สกิปไป ได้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 ไปเกิดอายาโนะอีกแล้ว แม็กแรงสามตัวแล้วเนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล yeah สกิปไป อายาโนะย้อมแมว แม็กแรง สามดาววะเนี่ย ไอ้ขี้ มา เปิดไป รุ่นพี่ย้อมแมว แม็กแรง จะเกลือหมดไม่ได้นะฮัลโหล yeah เปิดไปปราม รุ่นพี่ย้อมแมวตัวที่สอง น้องสุสานดาวไงก็จะมาอีกตัวนึง yeah เปิดไป ฮินาตะเหรอ มาได้ไงฮัลโหล อ๋อฮินาตะ นิตาฟ้าไล่ดีนี้ แล้วก็หมดพอดีเลย ไปต่อไป